สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่เช้าวันอังคารธันวาคมที่ 7 2021 นะครับ เรามาดูนะครับวันนี้วางแผนเทรดเรามาดูผลการของวันวางแผนเทรดเมื่อวานกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้ เรามองในคู่ของตัว AU ก่อนเลยนะครับ ตัว AU นั้นเรามองว่าเราจะหาจังหวะ sell แต่ด้วยสัญญาณของ AU เราจะเห็นนะครับว่า ขึ้นนะครับ ขึ้นมาหาแนวช่วงแนว ต้านนะครับที่เราวางเอาไว้ ในราคา 07048 ชุดนี้เรามีสัญญาณ sell นะครับแต่ว่าเป็นช่วงที่ดึกมากนะครับ ก็เลยไม่มีสัญญาณในการเข้าเทรดในชุดนี้นะครับ ตรงส่วนชุดนี้นั้นเราก็จะเห็นว่า ถ้าเราเข้าชุดนี้นะครับเราก็จะลงมาบวกอยู่ที่70นะครับโดย SL เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก101ครับถ้าคนที่เข้าชุดนี้นะครับก่อนที่จะถึงจุด ตัวเส้นเรนโบว์นะครับก็จะถูก SL ไปนะครับ ชุดหนึ่งแต่ถ้าคนที่ เข้าตามสัญญาณเทคนิคโดยการทดสอบเส้นเรนโบว์ก่อนนะครับก็อาจจะไม่โดนชุดนี้นะครับ เพราะนั้นตัวของ AU เมื่อวานนี้ สัญญาณได้ขึ้นไปสูงนะครับ เราจะมองเห็นในส่วนของ ตัว AU นะครับในวันนี้ นั้นเรามาวิเคราะห์วางแผนเทรดในคู่ AU วันนี้กัน เราจะเห็นว่าตัว AU นั้น เกิดการทำการยก swing low swing high ใหม่ในชุดนะครับ แบบนี้ แต่ราคาแล้วเนี่ยยังอยู่ใต้เส้นเรนโบว์ นะครับเราก็จะสามารถมองการเทรดเนี่ยได้2แนวทางด้วยกัน ครับ อาการแบบนี้นะครับยังเป็นอาการที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ในแนวโน้มเทรนขาลงแต่ด้วยสัญญาณของ M30 นั้นเกิดการยกตัวขึ้น สวิงใหม่ โอกาสที่จะ buy กับ sell นั้นค่อนข้างสูงครับจะบอกว่าเป็นกรอบ sideway ได้ไหมได้ครับเป็นกรอบ sideway เพราะว่า วันนี้ตัวของ AU นั้นไม่สามารถทำ swing low ใหม่ได้แต่ก็ไม่สามารถทำ swing high ที่ ยกสูงกว่า swing high ก่อนหน้าของเขาได้เช่นเดียวกันแบบนี้เราจะเรียกว่า sideway ดังนั้นแผนเทรดในการเทรดคู่ AU วันนี้เราสามารถดัก จังหวะเทรดได้ทั้งจังหวะ buy และ sell โดยเราจะใช้แนวรับและแนวต้านเป็นตัวสำคัญ เราจะหาแนวต้านด้านบนที่ swing high ชุดนี้ก่อน นะครับ เราก็จะมี swing high ชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดแนวต้าน 2 แนวที่จะหาจังหวะ sell แล้วก็จะเป็นแนวรับ 2 แนวนะครับ ในกรอบ sideway แบบนี้นั้นเราจะต้องหาแนวรับและแนวต้าน ซึ่งจะมีแนวรับ 2 แนวเช่นเดียวกันนะครับ ที่ swing low และ swing low ล่าง อันนี้ swing high บนและ swing high บนทั้งหมดอีกชุดหนึ่ง ดังนั้นแผนของตัว AU วันนี้นะครับ เมื่อสัญญาณนั้นนะครับเกิดการดึงราคาลงมานะครับ ถ้าเกิดการดึงราคา throwback ลงมาเนี่ย มาถึงจุดแนวรับด้านล่าง เราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ เพื่อไปทำ swing high ใหม่ แต่ถ้าราคาไหลขึ้นไปชนแนวต้านด้านบน เราจะหาจังหวะ sell ลงมานะครับนี่คือแผนของตัว AU วันนี้นะครับ เรามาดูคู่ของ EU EU นี้เมื่อวานนี้เราบอกว่ามันเป็น sideway ครับ เราจะเห็นว่า ตัวของ EU นั้นนะครับทำโครงสร้างที่ทำ swing high ครับทำ swing low swing high และ swing low ชุดนี้ครับลงมาวันนี้เราเล่น sideway เราไม่ได้เทรดตัว EU นะครับ มันเป็น sideway ที่ไม่อยากให้เทรด แล้วเรามาดูหน้างานวันนี้กันว่า EU ทำอะไรนะครับ ดูเส้น rainbow ก่อน เส้น rainbow นั้นเริ่มเป็นแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ราคานั้นไม่สามารถทำ swing high ที่สูงกว่า swing high ก่อนหน้าในแนวต้านชุดนี้ได้นะครับ แล้วตอนนี้ตัวของ EU นั้นลงมาทดสอบ swing low ตรงนี้อีก ซึ่งติดแนวรับของเมื่อวานอีกนะครับ แต่ด้วยเส้น rainbow นั้นเริ่มมีสัญญาณที่จะเป็นเทรนขาลงได้ ดังนั้นตัวของ EU วันนี้เราจะดักสัญญาณ sell นะครับ โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ 2 แนวด้านบน swing high ด้านบน 2 แนวนะครับแผนของ EU วันนี้นะครับ ลองให้ขึ้นไปทดสอบเส้น rainbow นะครับ และขึ้นไปทดสอบเส้นแนวต้านด้านบน 2 แนวนี้ แล้วมีสัญญาณ sell เราจะ sell ลงมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้า EU สามารถวิ่งแล้วทะลุแนวต้านขึ้นไปได้แบบนี้ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ มุมมองในการวางแผนเทรดเป็นฝั่งขา buy แทนฝั่งขา sell เพราะฉะนั้น EU วันนี้ให้น้ำหนักมาทางฝั่งขา sell นะครับ เรามาดู GBP USD นะครับ GBP USD นั้นเมื่อวานเราให้จังหวะนะครับให้สัญญาณในการเข้า sell เราเห็นว่ามีจังหวะในชุดในการเข้า sell ชุดนี้นะครับ SL ก็ 140 นะครับ ระยะกำไรอยู่ที่ 400 จุดนะครับ ก็โอเคอยู่ กับคู่ของ GU เมื่อวานนี้ ก็ทำกำไรให้เราได้อยู่นะครับ ที่สัดส่วน1ต่อ2ขึ้นไป นี่เรามาดูในการวิ่งของ GU เมื่อวานนี้นะครับ GU เมื่อวานนี้นั้น ค่อนข้างที่จะวิ่งเป็นกรอบ sideway นะครับ ก็จะทำ swing high ตรงนี้ ซึ่งไม่สูงกว่า high เก่า แล้วก็ลงมาทำ swing low ซึ่งก็ไม่ต่ำกว่า low เก่าครับ ซึ่งกรอบแบบนี้มันเป็นกรอบ sideway นะครับ เป็นกรอบ sideway แล้วแสดงว่า GU เริ่มทำ sideway ดังนั้นแผน ถ้าวันนี้เราจะเทรดคู่ของ GU นะครับ เรายังมองในส่วนของหน้า sell อยู่นะครับ ฝั่ง sell ไว้ ฝั่ง sell อยู่ครับ เพราะการที่เขามายก swing high swing low แบบนี้มันค่อนข้างเป็น sideway อยู่แล้ว แต่ด้วยแนวโน้มของเทรนตัวของ rainbow นั้นเป็นแนวโน้มที่เทรนขาลง และสัญญาณเดิมนั้นก็เป็นสัญญาณตลาดเทรนขาลงอยู่ ดังนั้นถ้าเราจะเล่น GU เรายังเล่นอยู่ในฝั่งขา sell นะครับ เราจะเล่นฝั่ง sell เพราะนั้นสัญญาณเราหาแนวต้านอยู่ 2 แนวแนว swing high ใหม่แล้วแนว swing high เดิมอยู่ตรงนี้ ดังนั้นแผนของตัว GU นั้นเราจะลองให้มาทดสอบเส้นของแนวต้านก่อนนะครับ 2 แนวราคานี้ แล้วหาจังหวะ sell ลงมานะครับ หาจังหวะ sell ลงมา แบบนี้ แต่ถ้าตัวของ GU วิ่งทะลุนะครับ วันนี้ขึ้น high ไปเลยนะครับ สูงกว่า high เดิม อันนั้นเราจะมองหน้าเปลี่ยนเป็นหน้า sell แล้วนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นแนวโน้มฝั่งขาขึ้น เราก็จะรอจังหวะ buy กลับขึ้นไป แผนของ GU วันนี้ก็คือดัก sell เหมือนเดิม เรามาดู NZD USD นะครับ ตัว NZD USD เนี่ยเมื่อวานนี้เราให้สัญญาณ sell นะครับ วางแผน sell เราจะเห็นว่าตัวของ NZD นั้นนะครับ ขึ้นมาทดสอบในจุดของเส้น rainbow ณชุดนี้ นะครับ ซึ่งไม่ถึงแนว ต้านด้านบนนั้น แล้วมีสัญญาณในการ sell ลงมา ซึ่ง SL จะอยู่ที่ประมาณ 80 83 จุดรวม spread ก็ประมาณสัก100 จุดนะครับ แล้วลงมาระยะนี้ก็ประมาณ 150 จุด ก็ ในสัดส่วนกำไรก็1 1ต่อ5นะครับ 1.5 ตอนนี้เราจะสังเกตว่าตัวของ NU นั้นไม่สามารถทำ swing high ที่สูงได้ แล้วก็ไม่สามารถทำ swing low ที่ต่ำได้เช่นเดียวกัน ตรงเนี้ยมันเป็นกรอบ sideway ซึ่งเป็นกรอบ sideway แคบๆแบบเนี้ย นะครับ ก็เริ่มเป็น sideway อีกแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะเทรดคู่ของ NU เราจะต้องมองเทรดในฝั่งขา sell นะครับ ดังนั้น ถ้าเราจะเทรดกรอบ sideway ของ NU เราจะเทรดในฝั่ง sell โดยเราจะมีแนวต้านอยู่ 2 แนว ซึ่งจะไกลกันอยู่พอสมควร นะครับ แนวต้านจะไกลกันอยู่พอสมควร นี่คือกรอบของเขานะครับที่เราจะเล่น มันจะมีอยู่ 3 แนวด้วยกันนะครับ แนวนี้อีกแนวหนึ่ง แนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ NU นี่นะครับ วันนี้ถ้าจะเทรดตัวของ NU เราจะรอให้ขึ้นไปทดสอบเส้น rainbow และแนวต้านแรก แล้วมีจังหวะ sell เราจะ sell ลงมานะครับ และแนวต้านที่2นะครับ อยู่ชุดเส้น rainbow นะครับ แล้วก็ตัวแนวต้านที่2ด้านบน มีจังหวะ sell แล้ว sell ลงมา แต่ถ้าตัวของ NU นั้นทำราคาสูงขึ้นไปขนาดนี้ แล้วหลุด swing high ด้านบนแบบนี้ เราจะเปลี่ยนนะครับ มองเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นแทนแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้ตัวของ NU นั้นเป็น sideway และยังมองอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะรอจังหวะหาจังหวะ sell ตอนนี้เรามาดูตัวของ U แคนาดานะครับ ตัวของ UCAD นั้นเราจะเห็นว่า เมื่อวาน UCAD นั้นเราจะถูกในเรื่องของ SL นะครับ โดยจุดนี้เป็นจุดสัญญาณเข้าทดสอบที่เส้น rainbow แล้ววิ่งขึ้นใหม่นะครับ วิ่งขึ้นไปแค่ 200 จุดนะครับ โดย SL อยู่ที่ 100 จุด ตอนนี้ 1 นะครับ 1 ต่อ 2 ถ้าคนที่ไม่ปิดนะครับกำไรตรงนี้ ไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะครับสัญญาณเข้าจากแท่งเขียวนี้เลย นะครับ สัญญาณเข้าจากแท่งเขียวนี้เลย SL อยู่ที่ 250 จุด แล้วลงมานะครับ โดน SL เราแล้วหลุดแนวต้านชุดแรก สังเกตนะครับ หลุดแนวต้านชุดแรกแล้วลง ยาวเลยนะครับ ลงยาวเลย แต่ตัวของ เราจะสังเกตนะครับว่าตัวของ UCAD นั้น นะครับ เมื่อวานนี้ UCAD เราแพ้ไปนะครับ ถ้าเราเทรดตามสัญญาณที่จริงๆเราจะแพ้ไป1ออเดอร์ ตัวของ UCAD นะครับ วันนี้ เกิดทำทรงใหม่ให้เราเห็นแล้วนะครับว่า เกิดการทำ Swing low นะครับ แล้วทำ swing high ชุดนี้ซึ่งยกตัวไม่ได้ แล้วลงมาทำ swing low ใหม่ที่ลึกแบบนี้เลย แล้วเส้น rainbow นะครับ เริ่มที่จะเปลี่ยนแนวโน้มแบบนี้ แบบนี้นะครับเราจะมองเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างที่จะสร้างรูปแบบนะครับ เป็นตัวคล้ายๆ double top ไปแล้วนะครับ มีสัญญาณแนวโน้มการกลับตัวที่ time frame M30 เป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นตัวของ UCAD วันนี้เราจะเทรดฝั่งขา sell นะครับ โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ 2 แนวด้วยกันครับ ที่ swing high นี้และ swing low นี้จะเป็นแนวต้านของตัว UCAD ให้เรานะครับ วันนี้เราจะลองให้สัญญาณนั้นกลับขึ้นมาทดสอบเส้น rainbow ก่อนแล้วหาจังหวะ sell ตามสัญญาณเทคนิคนะครับ หรือรอขึ้นไปทดสอบเส้นแนวต้านด้านบนนะครับ ชุดด้านบน แล้วหาจังหวะ sell ลงมา แต่ถ้าตัวของ UCAD กลับขึ้นไปยืนสูงกว่าแนวต้านได้นะครับ เราจะเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับ เป็นแนวโน้มเทรดขาขึ้น รอจังหวะย่อแล้ว buy กลับขึ้นไป นี่นะครับตัวของ UCAD นั้นเราให้น้ำหนักไปทางฝั่งแนวโน้มเทรดขาลงรอดักจังหวะ sell นะครับ มาดู U Swiss นะครับ U Swiss นั้นเมื่อวานนี้เราให้สัญญาณในการวางแผน sell นะครับ แล้วทุกอย่างนะครับหลุดแนวต้านทั้งหมดนะครับ ที่เรามองไว้ว่าหลุด พอหลุดแนวต้านเนี่ยชุดนี้มันจึงเป็นชุดสัญญาณที่เราเข้าสัญญาณ buy นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้จังหวะที่เราเข้า sell นั้นเราไม่สามารถ sell ได้ เพราะสัญญาณนั้นถูกเบรกนะครับ ถูกเบรกแนวต้านขึ้นไปนะครับก็เลยไม่มีสัญญาณในการเข้าแต่มีสัญญาณในการเข้า buy เมื่อเบรกแนวต้านและย่อลงมาเห็นไหมครับ ชุดนี้ แล้วสวิงกลับขึ้นไปยืนในแนวต้านจุดหนึ่งนี่คือจุดที่เข้าสัญญาณ buy ที่สัญญาณได้แล้ว 152 จุดเนี่ยแล้ววิ่งไปทำ swing high อยู่ที่ 400 จุด ตัวนี้ค่อนข้างจะกำไรนะครับ ตามแผนที่ดักว่าหลุดแนวต้านนะครับ เราจะหยุดมองฝั่งขาขึ้นแทน ย่อลงมาแล้วมีสัญญาณในการกลับเทรนนะครับ ย่อลงมาทดสอบ rainbow นะครับ แล้วกลับแล้วก็ buy กลับขึ้นไปแผนวันนี้นะครับในการเล่น U ฟรังครับเราก็เทรดอยู่ในฝั่งแนวโน้มเทรนขาขึ้นแล้วครับ เราจะหาแนวรับสำคัญก่อน นี่คือแนวรับสำคัญแรกที่ swing high และแนวรับสำคัญที่ swing low นะครับ วันนี้เราต้องรอให้ตัวของ U ฟรังนั้นมาทดสอบใกล้ๆเส้น rainbow ก่อนนะครับ แล้วเราจะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไป หรือ ลงมาทดสอบเส้นแนวต้านนะครับ ให้เส้นแนวรับนะครับ เส้นแนวรับตัว support เนี่ย แล้วหาจังหวะ buy ขึ้นไป แต่ถ้าวันนี้ยูฟรังหลุดแนว รับด้านล่างนะครับ เราจะหาจังหวะ sell ลงนะครับตามแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ดังนั้นวันนี้ตัวของ UCAD นั้นเป็นแนวโน้ม U f r o i t นะครับ เป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น วันนี้เราจะมองหาจังหวะ เล่นขาฝั่งขาขึ้นนะครับ เราจังหวะ buy ขึ้นไป เรามาดู UJ UJ นะครับ เมื่อวานเราให้ดักสัญญาณฝั่ง sell เราจะสังเกตว่าเมื่อวานนี้สัญญาณมี sell อยู่จังหวะหนึ่งนะครับ คือชุดนี้ทดสอบเส้น rainbow แล้วมีสัญญาณ sell ลงมา แล้วกลับขึ้นไปโดน SL เราที่ 300 จุดนะครับ แล้วตอนนี้กำลังทดสอบตัวของ แนวต้านนะครับ มีโอกาสที่เราจะ sell ได้อีกหนึ่งจังหวะ ในเช้าวันนี้นะครับ ถ้ามีสัญญาณ sell เราจะ sell นี่ชุดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเขาวิ่งกรอบทดสอบแนวต้านด้านบนแล้ว ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดแนวต้านตรงนี้ ชุดที่เราให้ราคาไว้ ของเมื่อวานนะครับ ของเมื่อวานยังไม่หลุด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้แผนวันนี้ก็คือตอนนี้ทดสอบแนวต้านตรงนี้นะครับ ถ้ามีสัญญาณ sell เราจะ sell ลงมา SL เราจะค่อนข้างสั้นชุดนี้นะครับ ค่อนข้างสั้นประมาณ100กว่าจุด200 จุด แต่ถ้าตัวของ UJ ตอนนี้ถ้าหลุดขึ้นมายืน swing high นี้นะครับ เราจะ เปลี่ยนนะครับ แนวโน้มจากที่เราจังหวะดัก sell ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นรอเลือกคาดึงลงมาก่อน แล้วหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ นี่คือแผนของตัว UJ นะครับ หาจังหวะ sell ก่อน ถ้า sell แล้วขึ้นไปโดน SL นะครับ เดี๋ยวเรารอย่อแล้วหาจังหวะ buy กลับไป นะครับ ตอนนี้เพราะตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านชุดนี้อยู่นะครับ ทองคำนะครับ ทองคำเมื่อวานนี้เราให้ดักสัญญาณนะครับ ฝั่งขาขึ้นนะครับ โดยที่เขาทำรูปแบบค่อนข้างเป็น Head and Shoulder ตรงนี้ที่เรามองเห็นใน M30 แล้วโดยทองคำนั้น มีสัญญาณนะครับ ในการ buy ชุดนี้นะครับ แล้วไม่ขึ้นลงมาโดน SL แล้วก็มีสัญญาณ buy ชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ ขึ้นไปที่ 400 จุดนะครับ โดย SL เรานั้นอยู่ที่ 500 ดังนั้นตัวของ ทองคำนั้นค่อนข้างที่จะออก sideway แต่เรามองเห็นว่าออก sideway นั้น ไปในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เรายังดักสัญญาณ buy อยู่ โดยจะมีแนวนะครับ โดยจะมีแนวรับสำคัญของเรานั้นอยู่ที่ swing low ตัวเขาเองตรงนี้ที่ทำไปเมื่อวานนี้ แล้วก็ swing low ด้านล่างอีกชุดหนึ่งชุดนี้นะครับ ดังนั้นตัวทองคำนั้น ถ้ายังไม่หลุด swing low ด้านล่างนี้นะครับ ที่ราคา 176640 นี่ยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ ครับยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะรอจังหวะ นะครับ buy ในชุดนี้เนี่ยชุดนี้มีจังหวะ buy แล้วเห็นไหมครับ SL เราจะสั้นอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ ประมาณที่ swing low นี้หรือตัวของเขาเองเลยก็ได้นะครับ310 จุด แบบนี้นะครับ เราเอา swing low นี้ swing low ที่เราสร้างไว้ตรงแถวกองของแท่งเทียนนี้310 จุดนะครับ เรา ชุดนี้ผมชอบนะครับ ผมขอเสี่ยง 3% แล้วกัน แบบนี้นะครับ เราก็ buy ขึ้นไป ระยะ TP นะครับ เราจะเอาระยะที่ นะครับ900 จุดนะครับ เกือบ3เท่านะครับ จะระยะที่900 จุดเกือบ3เท่าของตัวนี้ เพราะนั้นมองว่าตัวของทองคำน่าขึ้นทำ swing high ใหม่ ดังนั้นแผนวันนี้นะครับ แผนของตัวทองคำวันนี้ ครับนี่คือ buy จังหวะชุดแรก แต่ถ้าลงมานะครับ ชุดโซนล่างนี้ นะครับ ชุดแถวนี้นะครับ ลงมาได้ จะหาจังหวะ buy เข้าไปอีกนะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าหลุดลงมาจริงๆ จะเปลี่ยนจากหน้าฝั่ง buy เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็นฝั่ง sell แล้ว นะครับหาจังหวะ sell แถวจังหวะสวิงขึ้นไป เพราะนั้นทองคำยังมองว่าเล่นฝั่ง buy ได้เปรียบกว่า นะครับ นี่คือแผนเทรดทั้งหมด ของตัว ระบบ Fusion Semi Auto Trade ตัวนี้นะครับ